สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ก็จะมารีวิวรองเท้า sneaker คู่หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Air Jordan 1 High นะครับ รุ่น Turbo Green นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับว่ารองเท้าคู่นี้ มันเป็นยังไง และมันสวยขนาดไหนนะครับ จากตรงนี้ครับรองเท้าของผม ผมกดได้มาจากเว็บ Nike Thailand นะครับ ก็คือโชคดีไปหน่อย โชคดีไปหน่อย <laughs> โชคดีระดับหนึ่งเลยครับ ถึงกดได้มาได้ โอ้โห ก็คู่นี้นะครับรองเท้าของผมจะเป็นไซส์ 10.5 US นะครับ ซึ่ง 10.5 US นี้คือไซส์ผู้ชายนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะอยู่ที่ประมาณ 12 US ผู้หญิงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นยูโรนะครับก็คือ 44.5 ยูโร คู่นี้ครับมันดียังไง เป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ผมชอบ เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนนะครับ ผมก็จะใส่คู่นี้ไปเดินห้าง หรือว่าไปเดินเล่นแถวแถวสยามนะครับ แต่ว่าคู่นี้จะไม่ค่อยกล้าใส่ลุยเท่าไหร่ เพราะว่าสีมันจะออกเรียบๆนิดนึงครับ กลัวมันจะเปื้อน เรามาดู detail กล่องนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่ากล่อง Nike ตัวนี้ครับ มันจะเป็น swoosh สีแดง เขียนคำว่า Nike สีแดง พื้นหลังสีดำ ซึ่งถ้าใครเจอกล่องแบบนี้นะครับ ที่เป็นรูปแบบแบบนี้ เดาได้เลยครับว่ามันคือ Air Jordan 1 High High ก็คือข้อสูงนะครับ เป็น sneaker ข้อสูงของ Air Jordan 1 ซึ่ง Air Jordan 1 เนี่ยครับ จะมีอยู่ 3 ซีรีส์คือ Low Mid High ก็คือข้อต่ำ ข้อกลางและข้อสูง ซึ่งอันนี้เป็นข้อสูง เป็นรุ่นที่เขานิยมกันมากที่สุด แล้วก็ราคาที่เป็น Air Jordan 1 High ครับ ส่วนใหญ่จะขึ้นไปเยอะหรือว่าแพงนั่นเองจากราคาป้าย คู่นี้ครับกดได้ราคาป้ายมา 5,800 นะครับ ส่วน resale เท่าไหร่เดี๋ยวรอดูต่อไปนะเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ทันทันทันปุ๊บเอ้ย <laughs> อ๋อ มีกระดาษหุ้มอยู่ครับ กระดาษหุ้มอยู่เนี่ยครับ ถ้าเปิดออกมาก็จะเป็น ชึบชึบชึบนี่แหละครับ รุ่น Turbo Green ของเรา จะเห็นว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยมากนะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นรุ่นนี้ตามร้านค้าทั่วไป เพราะว่ารุ่นนี้ออกมาก็คือออกมาจำหน่ายแล้วก็หมดเลย เพราะหมดเร็วมาก เดี๋ยวลองมาดูครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง จากอันนี้ครับเราจะเห็นว่า สิ่งที่เขาให้มาครับคือเชือก3สี ซึ่งจะมีสีเขียว สีม่วง สีขาว ส่วน detail รองเท้าอย่างแรกที่เราเห็นคือข้อมันสูงมาก ข้อมันสูงระดับหนึ่งคือหุ้มข้อได้เลยนะครับ แล้วก็ผมชอบอันนี้มากที่สุดก็คือผมเป็นคนชอบใส่รองเท้าข้อสูงอยู่แล้ว ฉะนั้นเวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะช่วย support ข้อเรา ตัวนี้อะครับจะลดอาการข้อพลิก เพราะจริงๆแล้วอะครับคู่นี้คือรองเท้าบาสของไมเคิลจอร์แดนที่ร่วมกันทำกับ Nike แต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เขา ใส่กันเป็นแบบแฟชั่น ก็คือ streetfashion นั่นเองนะครับ ราคาปัจจุบันคู่นี้นะครับ resale ตอนนี้แล้วแต่ไซส์นะครับ แต่ว่าไซส์นี้อยู่ประมาณ 15,000 บวกลบ detail ของ sneaker รุ่นนี้นะครับ ก็คือเขาทำมาพิเศษสำหรับรู้สึกว่าช่วงนั้นจะเป็น NBA All Star นะครับ ซึ่งเขาจะเขียนอยู่ครับว่า SP19 Air Jordan 1 High OG เป็นรุ่นพิเศษ แต่ตรงนี้อะครับ ถ้าเกิดคนไม่ชอบอะครับ เขาก็จะเอายางลบมาลบออกได้ ซึ่งเวลาไปขายต่อราคามันก็จะลดลงเหมือนกันนะครับ เพราะเขาก็กลัวว่าเป็นของปลอมหรือเปล่า เพราะของแท้มันจะมีเขียนไว้ พื้นจะเป็นแบบ พื้นคล้ายๆ Air Jordan 1 ทุกรุ่นนะครับ ก็คือทั้ง Low High แล้วก็ Mid นะครับ ซึ่งมีswoosh เป็น Nike ตรงกลาง อันนี้ตามรุ่นของ Air Jordan 1 อยู่แล้วนะครับ Midsole เราก็จะเห็นว่ามันเป็นสีครีมนิดๆ เป็นสีครีมหน่อยๆ Upper ของเราเนี่ยครับ จะเป็นหนังสีขาว บวกกับหนังกลับที่เป็นสีฟ้าเขียว แล้วก็สีคล้ายๆสีครีม ก็คือจะมีหนังกลับแล้วก็หนัง ส่วนสีขาวนี้เป็นหนังAir Jordan ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ตัวปีกของ Air Jordan นะครับ ซึ่งทุกรุ่นที่เป็น Air Jordan 1 Low Mid High ก็จะมีอย่างนี้อยู่ด้านข้าง ยกเว้นตัว Low ครับที่ไม่มี เพราะว่าตัว Low เนี่ยครับเขาจะมาไว้ด้านหลัง เพราะข้อมันต่ำนะครับ มันไม่มีพื้นที่ไว้ตรงนี้ ลิ้นของเขานะครับก็จะมี Nike สีเหลืองครับ แล้วก็swoosh สีม่วงนะครับ ลิ้นของเขาจะเป็นประมาณนี้ ด้านในก็จะมี Nike Air ปกตินะครับ เป็น insole ของเราก็จะเขียน Nike Air ซึ่งถ้าใส่ไปสักพักเดี๋ยวมันจะลอกเอง คู่นี้ใส่สบายไหม คือช่วงแรกอะครับ มันใส่โอเคอยู่ แต่ว่าพอใส่ไปสักระยะหนึ่งมันจะเจ็บประมาณช่วงนี้ของเท้านะครับ มันจะเจ็บช่วงกลางเท้านะครับ เพราะพื้นมันไม่ได้นุ่มขนาดนั้น ถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบใส่ข้อสูงนะครับ มันก็จะอึดอัดตรงนี้หน่อยนึง เพราะมันหุ้มขึ้นมาสูงครับ เรามาใส่ในประเทศไทยเรา มันก็จะร้อนนิดนึง ใครสนใจคู่นี้นะครับ บอกเลยว่าหาค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถหาได้ตามร้าน resale ก็ลองไปหากันดูได้นะครับ ในสยามหรือว่าตามร้านออนไลน์ แต่ว่าค่อนข้างหายากนะครับ เป็นคู่หนึ่งที่ราคาก็ขึ้นเหมือนกัน รองเท้านะครับ ราคามันสูงจริงนะครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความชอบของคนแหละเนาะ อย่างบางคนชอบ figure อะไรเงี้ย เราก็สะสม figure พวกตัวของเล่นอะไรเงี้ยครับ ซึ่งบางตัวมันก็เพิ่มมูลค่าให้เราได้สำหรับรองเท้าก็จะเหมือนกันนะครับ เก็บสะสมได้นะครับ ซึ่งอนาคตบางคู่ราคาก็จะขึ้นไป ใครชอบนะครับ หรือว่าอยากให้เฟิร์สมารีวิวรองเท้าคู่อื่น หรือว่ามารีวิวรองเท้าอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ก็สามารถช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมาให้พวกเราได้ชมกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะจบนะครับ ก็จะมีรูปให้ดูนะครับว่าเวลาใส่ on feet เป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยครับ